นี้นะคะ ที่แปลงนาบุญนะคะ แปลงนาบุญของวัดเชิงผานะคะสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะคะ วันนี้ก็มีการดำนากันอีกเช่นเคยนะคะทำทุกปีทำทุกปีนะคะ เพื่อนำข้าวนะคะ มาเลี้ยงมาถวายวัดนะคะ ให้กับสามเณรเนาะพระสามเณรที่อยู่ประจำวัดเชิงผานะคะ ดูบรรยากาศนะเพื่อนๆเป็นเขา บรรยากาศด้านโน้น เป็นเขานะคะ เป็นอะไรที่น่าชื่นใจนะคะ ทุกคนช่วยการดำนา วันนี้ก็มีการทอดผ้าป่าด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งก็มีการดำนากันนะคะ ที่นาบุญ แปลงนาบุญวัดเชิงผา นะคะ เป็นอะไรที่น่าชื่นใจนะคะ วันนี้เราได้ทั้งบุญเนาะมาทำบุญด้วย แล้วก็มาดำนากันด้วยนะคะ มาดำนาด้วย ทุกคนมาช่วยด้วยใจนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นจะเกี่ยวไม่ได้ก็
เดือนสิงหา
เกี่ยวเดือนอย่างเจ้า
เดือนว่า
ธันวาเอาวันพ่อเนาะปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อนะคะ ที่แปลงนาบุญ วัดเชิงผานะคะ
ผูกเดือนแม่เกี่ยว
สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผา
โมตายไปไหนโม ผมพูดว่าเป็นอยู่ที่เก้าควายนั่นขับรถไปเอาส่วนมูลแล้วบอกเดียวนี้
ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ